อากาศดูพี่ดำครับดูพี่ดำ ขึ้นไปนั่งสบายใจเลยครับผมเหมือนเป็นสวนหย่อมเล็กๆให้น้องๆครับ
ดำดำเหมือนอำพรางตัวได้
ดำลำพังดูได้ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาพบกับช่องแมวยิ้ม channel อีกแล้วครับนี่ทีมกำลังกินหญ้าอยู่ครับเพื่อนๆนี่วันนี้น้องๆเขากินหญ้าพวกนี้หญ้าพวกนี้ก็เป็นยาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเป็นยาชนิดหนึ่งที่ พี่ดำเขา จะกินมานานแล้ว ก็เหมือนใบตะไคร้พวกนี้ตะไคร้ก็เป็นยาสำหรับน้อง จริงๆพี่ดำนี่ให้ความรู้ผมเยอะนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เมื่อก่อนที่เลี้ยงพี่ดำไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหมแล้วทีนี้พี่ดำเขาไปกินหญ้าพวกนี้แล้วผมปลูกตะไคร้ไว้เขาก็ไปกินอีกทีนี้เหมือนเป็นความรู้พี่ดำสอนผมว่าพวกสิ่งพวกนี้เป็นยาสำหรับน้องๆครับเพื่อนๆนี่ ขนาดลาต้าน้อยยังกินเลยครับดูดิ อร่อยกันใหญ่เลยอร่อยกันใหญ่เลย นี่ แล้วก็พี่อ้วนครับพี่อ้วนอ้วนเป็นไรลูก มานี่มา นี่อะไรไปกินยากับข้างพี่ติงไป มากินนี่ลูกนี่พี่อ้วนครับ สีเดียวกับพี่ติมนะครับผมเห็นนะ จุบละตา ละตาจุบละตาเร็วลูกกินกันหน่อยเร็วเร็วเร็วลุงกันใหญ่เลยตอนนี้ครับ ห้าหนุ่มสองหนุ่มสามสาวนะครับผมสองหนุ่มสามสาวอ๋อมียายด้วยยายสองดิ สาวหนึ่ง พี่ดำด้วยครับเพื่อนๆเป็นคลิปตอนนี้น้องกำลังมีความสุขในการกินครับเพื่อนๆเห็นไหม สนุกกันใหญ่เลยนี่พี่อ้วนตอนนี้อยู่ใกล้พี่ติมได้เลยนะ แต่ก็ยังเผลอไม่ได้นะครับผมถ้าวันไหนที่พี่อ้วนเขาไล่พี่ดำปุ๊บนี่ เดี๋ยวพี่ติมเขาจะกลายพี่อ้วนอีกครับ โอ้น่ารักไหม เอาต้าไปแล้วต้าไปแล้วต้าไปไหนครับต้าพอแล้วครับพ่อเห็นว่า ต้ามุมรอพอแล้วครับผม นี่ มุมหลังบ้านนะครับเพื่อนๆตรงนี้เป็นมุมที่ เอาตอนแรกต้นไม้พวกนี้ผมก็จะปลูกอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็ย้ายมาข้างในเพื่อให้น้องได้กินครับผม ได้สนุกกันใหญ่เลยตอนนี้ ทำอะไรกันเนี่ยฮะเอาเว้นทำไมลูกติม หลังบ้านตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงแล้วเนี่ย น่าจะ6 โมงพอดีเลยครับผมเนี่ยประมาณ6 โมง น้องเขามาพักตากอากาศดูพี่ดำครับดูพี่ดำ ขึ้นไปนั่งสบายใจเลยครับผมเหมือนเป็นสวนหย่อมเล็กๆให้น้องๆครับ
ดำดำเหมือนอำพรางตัวได้
ดำลำพังดูได้ ยังไงครับผม ต้องขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel เดี๋ยวเราก็ค่อยไปพบกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย